สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดวันนี้ เรามาติดตามอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่ากำลังจะเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นของมันสำปะหลังนะครับโดยเฉพาะคาดว่าตั้งแต่ ช่วงประมาณเดือนธันวาคมหรือว่าตั้งแต่มกราคมเป็นต้นไปนี่นะครับจนกระทั่งถึงประมาณเดือน มีนาถึงเมษายนก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงที่มันสำปะหลังออกเยอะ ในขณะที่ ในอีกไม่กี่เดือนเราก็จะน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของรัฐบาลนะครับน่าจะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่และก็ครั้งใหญ่ ทีนี้ในส่วนของมันสำปะหลังนะครับหลังจากที่ราคาตกต่ำ ไปมากเลยในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อเนื่องมายังต้นปี หกแปด หลังจากนั้นราคาก็เริ่มที่จะมีการขยับกระเตื้องขึ้นนะครับ ก็ล่าสุดในส่วนของทางด้านรัฐบาลโดย กระทรวงพาณิชย์นะครับกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าต่างประเทศนะครับก็ได้มีการนำทัพนะครับนำภาคเอกชน ในการที่จะขยายตลาดมันสำปะหลังอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะตลาดใหม่ก็คือทางด้านตะวันออกกลาง แถวโดยเฉพาะประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งล่าสุดก็ได้มีการนำเข้ามันอัดเม็ดล็อตแรกไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูข่าวติดตามข่าวต่อนะครับข้อมูลนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดออนไลน์นะครับได้มีการเผยแพร่ข้อมูลและสอเกษตรวันหยุดขออนุญาตนำมาเผยแพร่ต่อนะครับ พาดหัวข้อวันนี้ก็คือพาณิชย์นำทัพภาคเอกชนนะครับขยายตลาดมันสำปะหลังต่อเนื่องเจาะตลาดตะวันออกกลางนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวสอเกษตรวันหยุดจะมาเล่าข่าวให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นฝากไว้สำหรับฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตสอเกษตรนะครับย้ำว่าเป็นวิตามินเสริมหรือว่าฮอร์โมนช่วยฉีดทางใบนะครับ มีสารช่วยให้แตกตัวกรดอะมิโนสกัดสารเติมเต็มแล้วก็กรดฮิวมิกซึ่งสารพวกนี้จะเป็นวิตามินเสริมที่ที่พืชต้องการนะครับนอกจากธาตุหลัก ธาตุอาหารหลักสามตัวก็คือ เอ็น พี เค แล้ว โดยสามารถฉีดได้กับพืชทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นอ้อยมันสำปะหลังข้าวข้าวโพดปาล์มน้ำมันยางพารานะครับ หนึ่งซอง ฉีดได้ประมาณ ห้าถึงสิบ ไร่นะครับผสมน้ำ สองร้อยถึงสี่ร้อย ลิตรหรือว่าถ้าท่านผู้ชมจะผสม ถัง ยี่สิบ ลิตรก็ใช้ประมาณ สอง ช้อนกาแฟเล็กที่เราแถมไปให้ด้วยนะครับ ฉีดได้บ่อยตามต้องการนะครับฉีดปุ๊บเขียวปั๊บขึ้นทันตาเห็น เจ็ด วันนะครับภายใน เจ็ด วันจะเขียวขึ้นมาแล้วก็ มีการแตกกิ่งแตกใบได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับถ้าเปรียบเทียบกับที่ไม่ได้ฉีดนะครับ ในส่วนของ ท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ส.เกษตรวันหยุดเรามีราคาโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับเป็นโปรโมชั่นเปิดตัวตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ปกติซองละห้าร้อยบาทนะครับพิเศษปกติซองละห้าร้อยบาทสั่งหนึ่งซองลดเหลือแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทมีค่าส่งสามสิบบาทนะครับ แต่ถ้าสั่งสองซองขึ้นไปฟรีค่าส่งแล้วก็ พิเศษซื้อห้าซองนะครับลดเหลือ ราคาแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับหรือสิบซองเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่เคยใช้ก็แนะนำให้เอาไปทดลองใช้สัก หนึ่งถึงสอง ซองก่อนนะครับแล้วก็ถ้าใช้ได้ผลดีค่อยกลับมาสั่งต่อนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนส.เกษตรวันหยุดโดยการสั่งฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับ ทีนี้เรามาติดตามในส่วนของข้อมูลการเจาะตลาดตะวันออกกลางนะครับของในส่วนของมันสำปะหลังนะครับ จากการเปิดเผยของหนังสือพิมพ์ข่าวสดออนไลน์นะครับพาดหัวข่าวของหนังสือพิมพ์ข่าวสดออนไลน์ก็คือพาณิชย์นำทัพผู้ส่งออกไทยนะครับ เจาะตลาดมันสำปะหลังตะวันออกกลาง ตะวันออกกลางหลักๆก็คือโฟกัสหลักไปที่ทางด้านจังประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อแล้วก็ประเด็นข่าวเรื่องนี้กัน พาณิชย์นำทัพผู้ส่งออกเอกชนบินเจาะตลาดมันสำปะหลังตะวันออกกลางนะครับ ทั้งนี้จากการเปิดเผยของคุณอารดาเฟื่องทอง อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับเปิดเผยว่า กรมการค้าต่างประเทศเร่งดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลและนางและคุณศุภจีสุธรรมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ Quick Big Win นะครับในการรักษาเสถียรภาพราคาสินค้าเกษตร โดยมุ่งผลักดันการออกออกการส่งออกนะครับโดยมุ่งผลักดันการส่งออกสินค้า มันสำปะหลังไปยังตลาดตะวันออกกลางเพื่อยกระดับราคาสินค้าเกษตรของไทยอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ โดยระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ ทางกรมการค้าต่างประเทศได้จัดคณะเดินทาง ร่วมกับผู้ประกอบการส่งออกมันสำปะหลังที่มีศักยภาพ ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับซึ่งมีองค์ความรู้ ในการนำมันสำปะหลังไปแปรรูปเป็นอาหารสัตว์รวมทั้งคณะสื่อสารมวลชนนะครับเข้าร่วมเจรจา เปิดตลาดอาหารสัตว์และผลักดันสินค้ามันสำปะหลัง เข้าสู่อุตสาหกรรมต่อเนื่องนะครับอาทิอุตสาหกรรมกระดาษอาหารกาวณประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ในคราวที่แล้วเราเจาะทางด้านซาอุดิอาระเบียไปแล้วในรอบนี้ไปเจาะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับซึ่งถือเป็นตลาดใหม่ที่มีศักยภาพของสินค้ามันสำปะหลังไทย ซึ่งคาดว่าจะสามารถสร้างความต้องการล่วงหน้าในตลาดได้ก่อนเข้าสู่ช่วงที่ผลผลิตมันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเเก้า จะเริ่มออกสู่ตลาดมากในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ เนื่องจากมีอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ที่แข็งแกร่ง มีเครือข่ายธุรกิจและการลงทุนในหลากหลายประเทศ รวมถึงที่สำคัญนะครับ มีกำลังซื้อสูง และเปิดกว้างต่อสินค้าการนำเข้าคุณภาพดี โดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งจะช่วยเปิดโอกาสให้สินค้ามันสำปะหลังไทย สามารถขยายเข้าสู่ตลาดปลายน้ำที่หลากหลายได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งนี้นางอารดายังกล่าวต่อว่านะครับ ทั้งนี้กรมจะเข้าหารือกับผู้นำเข้ารายใหญ่สำคัญ ในสองเมืองได้แก่กรุงอดูบากรุงอดูกรุงอาบูดาบีและนครดูไบนะครับ ทั้งในส่วนอุตสาหกรรมอาหารสัตว์และอุตสาหกรรมที่ใช้แป้งเป็นวัตถุดิบ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลทางการค้าและมุมมองด้านการทำธุรกิจ รวมถึงหารือแนวทางการเพิ่มโอกาสทางการส่งออกของผู้ประกอบการไทยในตลาดสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ทั้งนี้การดำเนินงานดังกล่าวจะช่วยเพิ่มช่องทางการตลาดนะครับ กระจายความเสี่ยงจากการพึ่งพาตลาดส่งออกเพียงแห่งเดียว และเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของสินค้าไทยในเวทีการค้าโลก ทั้งนี้การเดินทางครั้งนี้นะครับ จะเพิ่มโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทยในการขยายการส่งออกวัตถุดิบ สู่ตลาดใหม่ที่มีศักยภาพ เพื่อเข้าสู่อุตสาหกรรมอาหารสัตว์และอุตสาหกรรมต่อเนื่อง เป็นการสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศได้มากยิ่งขึ้น ทั้งนี้จากการเปิดเผยของอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่ทางรัฐบาลให้ความสำคัญในเรื่องของพี่น้องเกษตรกรนะครับ น่าจะมาถูกทางนะครับ หลังจากที่รัฐบาลชุดนี้ทำงานไปประมาณเดือนกว่านะครับ สิ่งที่เห็นชัดเจนโดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็คือการออกไปรถโชว์เป็นเซลแมนนะครับในการขายสินค้าทางการเกษตรให้กับประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นข้าวนะครับ โดยเฉพาะข้าวนี่มีการเจรจาให้กับซาอุ แล้วก็ขออภัยให้กับประเทศจีนและสิงคโปร์ไปแล้ว รวมแล้วหกแสนล้านหกแสนตันนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรชาวนา ส่วนมันสำปะหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ ช่วงนี้ก็มีการเดินหน้าเร่งเจรจาอย่างเต็มที่นะครับ โดยทั้งนี้ในส่วนของผู้ประกอบการก็จะเป็นตัวผลักดันที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะสมาคมต่างๆที่เกี่ยวกับผู้ประกอบการส่งออก ผู้ประกอบการมันสำปะหลังนะครับ ไม่ว่ารัฐบาลในชุดไหนมาก็จะต้องมีการขับเคลื่อนในส่วนของ มันสำปะหลังนะครับเพื่อที่จะให้เกิดการ กระจายตลาดนะครับไม่ได้พึ่งพาตลาดเดียวเป็นหลักในรอบที่ผ่านมาเนี่ย ปัญหาหลักของสินค้าเกษตรโดยเฉพาะมันสำปะหลังก็คือ เราพึ่งพาการส่งออกจีนเป็นหลักนะครับ พอพึ่งพาการส่งออกจีนเป็นหลักเนี่ยหลังจากที่ตลาดจีนมีปัญหา ทำให้ราคา มันสำปะหลังนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อเนื่องมาถึงต้นปี หกแปด นี้ร่วงลงไปหนักนะครับ ปีนี้ก็น่าจะเป็นข่าวดีที่สำคัญ ราคาก็เริ่มที่จะมีการขยับขึ้นมาต่อเนื่องบ้างแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่ส.เกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่แชร์ต่อให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนส.เกษตรวันหยุดนะครับโดยการ สั่งซื้อฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับ ฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรรับประกันคุณภาพโดยส.เกษตรวันหยุด เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ